สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ บ่าวสวนจิก channel นะครับ วันนี้พี่บ่าวอยู่บนถนน หมายเลขสิบสองนะครับ เป็นถนนที่สร้างใหม่จาก จังหวัดขอนแก่นมุ่งหน้าสู่ จังหวัดมุกดาหาร นะครับเป็นหมายเลขสิบสอง ผ่านมาทางนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวถนนให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ถือว่าเป็นถนนใหม่ นะครับถนนใหม่สร้างใหม่ สวยงามมาก นะครับ เป็นถนนสี่เลนฝั่งละสองเลน นะครับ ดูบรรยากาศแล้วเห็นว่าเป็นถนนที่สวยงามอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เป็นเส้นทางที่ตรงตรงมากๆเลย นะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดมุกดาหารแต่ตอนนี้นะครับเป็น ทางขาลงนะครับลงไปที่จังหวัดขอนแก่น นะครับ ก็มานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมได้ดูกันนะครับเป็นถนนที่ ตรงมากเลยนะครับเป็นถนนที่ตรงมากเป็นทางหลวงหมายเลขสิบสอง นะครับ รถลาก็วิ่งได้สะดวกรวดเร็ว ก็ มีบางมีบางช่วงที่เขาตัดถนน นะครับตัดถนนเพื่อทำถนนเส้นนี้นะครับก็เสียดายที่เราไม่ได้ผ่าน นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านสองฟากทางก็จะเป็นป่ายางพารา นะครับ ถือว่าเป็นถนนที่สวยงามอีกเส้นทางหนึ่ง นะครับ มุ่งหน้าสู่ทาง ประเทศลาวหรือว่ามุกดาหารนครพนมนะครับ นี่คือถนนในเมืองไทยนะครับต่าง ต่างจังหวัดนะครับเป็นถนนในเมืองไทยต่างจังหวัด ก็มาดูความสวยงามนะครับ วิวทิวทัศน์ข้างหน้าสวยมากเลย นะครับ สวยมากๆถนน นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตัดเขาอีกช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาไม่สูง นะครับบรรยากาศจะสวยงามมากนะครับ มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นเส้นทางอย่างสวยงาม นะครับ ถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับมุ่งหน้าสู่จังหวัด มุกดาหาร กับจังหวัดขอนแก่นนะครับตอนนี้พี่บ่าวอยู่ในช่วงของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเห็นถนนสวยๆก็เลยอยากจะ มารีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับ บรรยากาศก็ดีสองฟากทางเต็มไปด้วย ป่าไม้ สวนไร่นานะครับเขียวชอุ่ม เป็นพืชเศรษฐกิจของพี่น้องชาวภาคอีสานของเรานะครับ ถนนใหญ่ๆถนนสวยๆอย่างนี้ก็มีทั่วไปนะครับตอนนี้ประเทศไทยก็ได้รับการพัฒนา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางหลวงตามที่เป็นสายหลัก นะครับสายรอง และก็สายสาขาต่างๆหรือแม้แต่เข้าในชุมชนเข้าในหมู่บ้าน นะครับประเทศไทยตอนนี้ก็สร้างถนนกัน อพอสมควรเพื่อ เป็นการพัฒนาประเทศเป็นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ นะครับ ให้ทุกคนได้เห็นได้รู้ ได้ไปมาสะดวกในการเดินทาง เข้ามาเที่ยวชมในประเทศไทย นะครับ ดูข้างหน้าก็จะเห็นตอนนี้นะครับก็จะขึ้นเนินบ้างลงเนินบ้าง นะครับ เป็นถนนที่สวยงามมากๆ ถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับเป็นถนนที่ จัดสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับเพื่อ ในการติดต่อสื่อสารกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับในอนาคตก็คือประเทศสปป.ลาว นะ แล้วก็ต่อลงไปยัง ประเทศพม่านะครับก็คือถนนเส้นนี้แหละที่จะต่อเชื่อมกันนะครับ ก็คือทิศตะวันตกกับทิศตะวันออกของประเทศไทยนะครับโดยใช้ถนนเส้นนี้เป็นถนนสื่อกลาง มิตรภาพแล้วก็ทำการค้าขาย นะครับเห็นถนนสวยๆก็เลยพี่บ่าวเลยอยากเอาถนนมาให้ทุกท่านได้ ชมได้ดูกันนะครับ เผื่อบางท่าน จะได้จะได้เห็นว่าถนนต่างจังหวัดถนน ต่างพื้นที่ หรือชนบทของประเทศไทยก็เป็นแบบนี้นะครับ มีอยู่ทั่วไป ส่วนมากก็จะเป็นถนนสี่เลนแล้วตอนนี้นะครับที่ติดต่อกันระหว่างจังหวัดกับจังหวัด นะครับหรือแม้แต่ระหว่างระหว่างจังหวัดกับตัวอำเภอ นะครับก็จะเป็นถนนใหญ่สี่เลนมาตรฐาน นะครับหรือแม้แต่บ้านนอกบางทีก็มีถนนสี่เลนเช่นกัน นะครับ หาถนนดินแดงหรือถนนลูกรังแทบจะไม่มีแทบจะไม่เห็นแล้วครับในตอนนี้ ในประเทศไทยของเราหรือแม้แต่ถนนไปตามท้องไร่ทุ่งนา ไปตามสวน นะครับก็จะเป็นถนนคอนกรีตหรือไม่ก็ถนนลาดยาง นะครับ ก็สวยงามนะครับ ถนนหมายเลขสิบสองนะครับ หรือ สิบสอง เอเชียไฮเวย์นะครับ ถนนเส้นนี้ สิบสอง หมายเลข สิบสอง เอเชียไฮเวย์ นะครับ ก็เป็นถนนที่สวยงามแล้วก็ตรงมากเลยนะครับ ตรงยังกับไม้บรรทัด นะครับ สองฝากทาง สวยงามไปด้วย พืชเศรษฐกิจต่างๆในประเทศไทย นะครับ ตอนนี้แม้แต่สวนยางพารานะครับ ก็มาเจริญเติบโตที่ภาคอีสาน ทุเรียนก็มาเจริญเติบโตที่ภาคอีสาน นะครับ อันนี้ประเทศไทยของเราก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชเศรษฐกิจมากมาย สามารถปลูกได้ นะครับ ก็อยากให้ดูความสวยงามไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือถนนในเมืองไทยของเรานะครับ แม้ว่าจะเป็นจังหวัดเล็กๆ อ่า ที่ไม่ใหญ่ก็ถนนก็ อ่า เป็นสี่เลนที่สวยงาม นะครับ ไปมา ได้สะดวกผู้สัญจรไปมาก็ อ่า เดินทาง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ นะครับ เพื่อความปลอดภัยของการใช้ถนนเราแม้ว่าถนนจะดี ถ้าเราประมาทก็อาจจะไม่ดีเช่นกัน ดังนั้นเราจะต้อง ใช้ถนนอย่างระมัดระวังนะครับ ที่ไม่เร็วเกินไป เพราะในเมืองไทยของเราก็จำกัดความเร็วอยู่ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกดแชร์กดไลค์ และก็กดติดตามให้กำลังใจสำหรับ ผู้ จัดทำนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอให้ทุกท่านโชคดีคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็เห็นถนนสวยๆงามๆก็เอานำมาฝากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ